สาม
จ้า สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะกับช่องน้องนางฐานิตาไซแนลนะคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ ฐานิตากะสาวนางกะสิพามาชมนะคะ พระธาตุที่อยู่บ้านเกิดของสาวนางเองนะคะ ก็คือนี่จ้า จะเป็นพระธาตุนะคะ เดี๋ยวให้มือกล้องเพิ่นซูมให้เบิ่งเนาะ เป็นพระธาตุนะคะ ที่ตั้งอยู่ในวัดนะคะ ของวัดบ้านกุดกว้างนะคะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปเบิ่งเลยค่ะ ว่าด้านในมีอีหยังแน่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้านะคะ เพราะว่าข้างในเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ เฮาขอถอดรองเท้าก่อน นี่แหละค่ะ เวลานะคะ เวลาอันที่เฮารู้สึกบ่ค่อยสบายใจ หรือมาส่งหลานมาโรงเรียนจั่งซี้จ้ะ สาวนางก็สิมานั่งสมาธิ หรือว่ามาย่างรอบเจดีย์นะคะ พระธาตุนะคะ หรือมาทำความสะอาดปัดกวาดนะคะ นี่ค่ะ ก็สิมีอันนี้ โอ้ รูปปั้นช้าง รูปปั้นช้างเพิ่นล้มเนาะค่ะ เฮาก็สิมาเอาขึ้น บ่เป็นหยังนะคะ หนักแต่ว่าก็ล้มได้นะคะ เฮาก็สิย่างอ้อมนะคะ เดิน เดี๋ยวถ้าสาวนางก็สิพาย่างอ้อม นี่ค่ะ เดี๋ยวให้มือกล้องเพิ่นแพนนะคะ อันนี้สิเป็นรูปปั้นนะคะ จะเป็นรูปปั้น หรือว่าอันสิ่งต่างๆ ก็คือว่าผู้ใดบนไว้ค่ะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดบนไว้แล้วสมหวัง เพิ่นก็สิมา ก็คือว่าแก้บนค่ะ ก็สิซื้อช้างซื้อม้ามาถวายจั่งซี้แหมจ้ะ เดี๋ยวเฮาตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ นางสิให้ สาธุเด้อ นี่จ้ะ ก็คือว่าท่านชูชก ชูชกมันบ่ค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นหากินนะคะ อันนี้คือการทำมาค้าขายนะคะ เดี๋ยวให้ การทำมาค้าขายนะคะ นี่ ส่วนอันนี้สิบอกว่า มันเป็นเงินของนางนะคะ ที่เคยเอามาไว้ตรงนี้นะคะ แต่มันไหม้แล้วนะคะ ทุกคน มันไหม้แล้วเนาะ โดนแล้วเด้ นี่เงินของนางเองนะคะ นางเอาไว้ตรงนี้นะคะ นางก็บ่ฮู้เนาะว่า เฮ้ย มันไหม้ได้ยังไงนะคะ ปลวกกินหรือว่าจั่งใด แต่ว่าพี่น้องกำลังสิแกะนะคะ นี่ค่ะ พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ นี่ละ อันนี้เป็นเงินสาวนางนะคะ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือว่านางเอาไว้นานมากแล้วนะคะ นางเคยขอไว้เนาะ นางใส่ไว้จั่งซี้ อันนี้คือเป็นเคสของนางนะคะ นางใส่ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไว้ ใส่ไว้ 100 ค่ะ นางได้คืนมา 10,000 ค่ะพี่น้อง นางก็บ่รู้ว่าผู้ลางคนถือเคล็ดคือจั่งนางบ่เนาะ โอเคค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ กะขอจบคลิปไปก่อนนะคะ ลาไปกับพระธาตุสวยๆ นะคะ สำหรับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นางก็ขอให้ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์ กดติดตามสาวนางนำแน่เด้อค่ะ คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าสาวนางสิพาไปไส เดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดี มีความสุขสุผู้สุคนจ้า